เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota สามห่วง สวยใสเดิมสภาพดีมากๆเจ้าของดูแลอย่างดีครับ แม็กสวยยางดอกดีพร้อมใช้ได้อีกยาว สีก็สวย เครื่อง สี่ อี ครับคันนี้ หนึ่งพันสามร้อยซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆครับ ไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนๆรถใช้งานได้ปกติเลย เกียร์ธรรมดา ภายนอกสวยงาม ภายในก็สะอาด แอร์เย็นฉ่ำๆกับราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ราคามอเตอร์ไซค์ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในสภาพดีครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกเป็นมือหมุนนะครับ คันนี้กระจกมือหมุน ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ช่วงล่างดีครับ นั่งนิ่มสบาย เลี้ยวสุดไม่ดัง เต็มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่ราชบุรีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับ เดิมๆ เล่มเอกสารครบ ภาษี หกเจ็ด สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ